อีกหนึ่งคันจะเจอกับตัว 2026 กับ Deepal L07 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะ มีดีไซน์ที่ปรับใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชิ้นไฟหน้า ชิ้นกันชนด้านหน้าปรับใหม่ แล้วก็เพิ่มของระบบความปลอดภัยที่เป็นตัว ADSSE ระบบช่วยเหลือการขับขี่ของหัวเว่ยนั่นเองครับ ติดตั้งมากับล้อแม็กขอบ 19 นิ้วครับ สี two-tone แบบนี้ครับ แล้วก็ตัวกล้องรอบคันแน่นอนว่าเยอะมาก ตรงกระจกอีก 2 ตัวตรงนี้ครับ 1 2 นี่ครับเบาะที่นั่งไฟฟ้าคู่หน้าปรับเต็มระบบเช่นกันครับ ตัวนี้มีที่รองน่องด้วยครับ แล้วก็หน้าจอกลางขนาดใหญ่ตัวนี้สามารถปรับองศาได้นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ เลือกได้เลยคอนโซลกลางตัวนี้มีแผงควบคุมที่มีไฟเรืองแสงสีฟ้าด้วยนะครับ wireless charge มีให้ครับ ตัวนี้สีภายในจะเป็นลักษณะสีขาวตัดกับสีเทานะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นที่เป็นตัวด้ายสีเขียวด้วยครับ แผงคอนโซลด้านหน้าก็จะมีการ built-in ในส่วนตัวไฟ Ambient Light ด้วย เครื่องเสียงจะเป็นตัว Dolby Atmos นะครับ แล้วก็มีการซ่อนไฟไว้ด้านในด้วยนะฮะด้านหลังก็มากับตัวแอร์หลังครับ ที่มีแผงควบคุมเป็นแบบดิจิตอล ด้านบนมากับการ์ดรูฟขนาดใหญ่ครับ ตัวมือเปิดประตูก็จะเป็นก้านอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สามารถยกขึ้นแล้วก็เปิดได้นะครับ กระจกแบบ frameless ครับทั้ง 4 บาน แต่ที่สำคัญครับครั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัวสปอยเลอร์ด้านหลังสามารถเปิดปิดให้มันยกขึ้นได้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบระบบอัตโนมัติ หรือว่าจะสามารถควบคุมได้จากตัวบริเวณหน้าจอก็ได้ครับนี่ครับตอนนี้จะเห็นว่าตัวหน้าจอเนี่ยปรับองศามาที่ผู้ขับขี่ด้วยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานครับ ถัดมาฝั่งนี้จะเป็นโซนของ Avatr ทั้งหมดนะครับที่มาจอดโชว์อยู่ในฮอของฉางอันนั่นเองครับคันแรกสีม่วงพาสเทลแบบนี้ครับ Avatr 06 นั่นเองครับที่มาจอดอยู่ตรงนี้เลยครับ ระบบความปลอดภัยครบแน่นอนครับ ทั้งกล้องรอบคันครับ ระบบ LiDAR กล้อง ADAS นั่นเองครับ และด้านข้างผมจะให้ดูตัวกระจกข้างเนี่ยดีไซน์ล้ำมากครับ เป็นกระจกแบบที่ใช้กล้องทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีกล้องตรงนี้ด้วยครับ 1 ตรงนี้ 2 ครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 3 จุด รวมถึงบริเวณแก้มข้างตรงนี้จะมีกล้องด้วยครับ ภายในเรียกได้ว่าหรูหรามากครับคันนี้ วัสดุตัวเบาะนี่ก็จะเป็นโทนสีขาวตัดกับสีม่วงนะครับบริเวณหัวหมอนตรงนี้ครับ ระบบเครื่องเสียงที่ติดตั้งมาจะเป็นเครื่องเสียง Meridian นะครับ แล้วก็มือเปิดประตูจะเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มกรอนไฟฟ้าอยู่บริเวณตรงนี้ครับหน้าจอก็แสดงผลในส่วนตัวกล้องรอบคันครับผม มาดูภายในกันหน่อยครับสำหรับ Avatr 06 ครับพวงมาลัยนี่ดีไซน์แบบว่าสไตล์ล้ำสมัยเลยครับ แล้วก็ด้านข้างเห็นว่าจะมีตัวกล้องเนี่ยตัวกระจกมองข้างครับมันจะเป็นกล้องแสดงภาพตรงนี้นะครับ หน้าจอด้านบนก็จะเป็นหน้าจอแนวยาวเลยครับ แล้วก็หน้าจอกลางจะเป็นหน้าจอแนวนอนขนาดใหญ่ครับ ตัวเบาะก็จะเป็นปรับไฟฟ้าแบบเต็มระบบเช่นกันครับ ตัวนี้มีที่รองน่องด้วยก็เวลาปิดประตูตรงนี้ครับแค่กดปุ่มครับผมตัวประตูก็จะปิดให้แบบอัตโนมัติไปเลยครับ